โอเคครับผมก็สวัสดีครับพบกับผมทูเลฟเช่นเคยนะฮะวันนี้เราอยู่เกม SMW นะครับผมวันนี้ก็ มาเป็นคลิปกันบ้างนะครับผม อยากจะบอกว่าวันนี้มันเพิ่มแผ่นใหม่เข้ามานะครับนี่ครับผม เพิ่มรายการ summon นะฮะเราสามารถเลือกมอนที่ไม่มีใส่ไปได้ rate up จาก scroll ส้มเลยนะครับ โอ้ยเดี๋ยวนะฮะอันนี้ผมยังไม่มีเดี๋ยวมีท่าน้ำท่าน้ำขาดตัวเดียว ธาตุลมเนี่ยผมลังเลระหว่าง2ตัวนี้ว่าเดี๋ยวเรามาแนะนำกันนะครับว่า ตัวที่เราอยากจะใช้เนี่ยมันเป็นตัวอะไรบ้างแต่ผมชอบตัวนี้มากกว่านะ เนี่ย แล้วก็ เทวทูตไฟมันก็ใช้ได้นะครับค่าตัวที่ไอ้นี่ได้แต่ว่าไม่รู้มันจะไหวหรือเปล่า เอาตัวไหนดีเอานี้แล้วกันเท่ดีนะครับ ที่สำคัญครับผมเพิ่ม rate up จาก scroll แต่งมืดเพื่อนๆผมว่าลังเลว่าผมว่าจะได้ตัวไหนดีวะ ผมเวโลกับล่มแสงอะ2ตัว อยากได้ทั้ง2ตัวเลยนะถ้าเป็นธาตุแสงนะ อยากได้ประมาณ3ตัวครับเป็น เวโล ล่มแสงแล้วก็อีดูอิดแสงนี่แหละนะครับที่อยากได้ ส่วนมืดเนี่ยผมอยากได้เป็นดีเคมืด จินมืด แล้วก็ แม็กซิมิเลียนครับที่อยากได้ แล้วก็นินมืดอีกตัวประมาณ4ตัวเนี้ยนะครับ ก็ผมจะเลือกแบบนี้ละกันนะฮะ ผมเน้นเอามาไต่แรงอ่ะดีเคมืดมันน่าจะ ง่ายกว่ามั้ง ไม่รู้ลองดูนะส่วนสีดาวก็เลือกตรงนี้นะฮะเพื่อนๆก็ตัวไหนขาดก็ใส่ไป อันมืดผมมีครบละเอาตัวไหนเนี่ยเอาตัวนี้ละกันเท่ดี ตัวใหม่ๆเลือกหน้าตาใหม่ๆนี่เลือกหน้าตาใหม่ๆนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดสกอร์ด้วยนะ เลือกแล้วไม่สามารถเปลี่ยนได้โอเคไม่เป็นไร นะครับแล้วก็มีร้าน Surprise Shop นะฮะสามารถใช้ คริสตัล100เนี่ยสามารถไล่ซื้อได้ผมซื้อมาแล้วนะครับเมื่อกี้ลืม ว่าจะทำให้ดูนะครับ แล้วก็ยังสามารถใช้คริสตัลเนี่ยซื้อได้หมดเลย scroll เดี๋ยวผมจะซื้อหมดเลยนะครับเปิดในนี้เลยนะฮะ สำหรับผู้เล่นที่ <coughs> เพิ่งเล่นใหม่อะไรเงี้ยก็ลองคำนวณดีๆเราอาจจะซื้อพวก เดวิมอน สิ่งที่ทำให้เราเติบโตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหมาอุ้ย หลายพันนะเนี่ย นะครับ เนี่ยมันก็จะมีให้เลือกมากมายเลยก็แล้วแต่ว่า ID เพื่อนๆจะใช้อะไรนะฮะจะใช้อะไร เราไปรับกัน นะครับ แล้วตอนนี้ก็ยังมีกิจกรรม rune นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามา กิจกรรมสร้าง rune ได้นะครับ นี่ เห็นไหมผมได้ไปแล้วนะ2เม็ด เม็ดนี้ผมตีลงได้24เม็ดบนแม่งลง HP 2รอบ นะครับ จบไวซะเหลือเกิน แต่ยังมีอีกยังมีกิจกรรมให้ลุ้นอีกนะฮะ แต่มันไม่ใช่คลิปนี้ครับผมคลิปนี้เราจะมาเปิด scroll กันนั่นเองนะจ๊ะ เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ผม เติมแพ็คมาแล้วก็มาเปิด scroll เนี่ย ปกติผมจะเปิดเลยเปิด หวังว่าการอัดคลิปครั้งนี้นะครับ เราอะ จะได้ <laughs> monster ดีๆนะฮะอุ้ยอยากได้อีก2ใบอะมีไหม มันมีกิจกรรมปะ ผมก็จะตัดอัดคลิปผมก็อาจจะไม่ได้ตัดอะไรมากมายนะฮะ ก็กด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 อัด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 แล้วก็ เข้ามาพูดคุยเลยนะครับ เวลาน้อยเวลาน้อยเดี๋ยวถ้าเวลาเยอะเนี่ยจะ ทำให้ดีกว่านี้ละกันจะใส่เอฟเฟกต์ลูกลงลูกเล่นได้นะครับ เอาอะไรดีเนาะเอาข้ามท่าละกันนะ ดูว่า rate มันจะมาไหมวันนี้นะฮะ โอเคไม่มีก็เอาเลยนะ เอาละคลิปมันจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับผม เริ่มจาก เราจะเปิดก็มี scroll 10 ปีเนี่ย58ใบนะครับ รวมธาตุ8ใบ regen 1ใบ นะครับต้องซื้อนี้2อันปะ นะครับ แล้วก็แสงมืด14ส้ม143เดี๋ยวผม ไปรีประวานหาเศษ regen 2ใบ มันจะได้เป็น regen 2ใบด้วยนะครับ โอเคนะฮะ เราก็ได้ regen มาแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราเริ่มเปิดกันเลยละกันนะฮะ ขอให้สวรรค์อำนวยชัย ขอให้ดาวแสงมืด ในคลิปได้ไหมเพื่อนๆได้แบบว่าเฮ้ยตูเลิฟได้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เรามีความหวังใบเดียวเราก็หวังนะเอาจริงๆ <laughs> ไปดูซิ แล้วก็เพื่อนอยากเติมแพ็คนะครับผมอย่าลืม ทางไหนทางนี้ PowerfullPayment นะครับฝากไปด้วยนะสปอนเซอร์ใจดีของเราอย่าลืมกรอกชื่อทูเลิฟให้ด้วยนะจ๊ะ แพ็คนี้ก็มาจาก PowerPay นะครับ มีไหมเนาะ rate มาไหม rate มาไหม ห้าดาว สี่ดาว ตึ๊ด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  ตื่นเต้นจังเลยอ่ะเป็นการอัดคลิปที่ผมตื่นเต้นจังเลย อย่างนี้เวลาผมจะเปิดสัก100ใบหรือเปิดแสงมืดสัก10-20ใบผมเอามาอัดดีกว่าเพราะว่า feel มันแบบเฮ้ย เรา ตื่นเต้นอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะ <laughs> อย่างนะฮะนี่แล้วก็สกอร์ต้มไปก่อน น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม เหมียวชวนฝัน ฝันถึงดีเคมมืดได้ไหม ดีฮะ ฮึบ ครับ โป๊ะ ผ่าดีผ่าดี โอ้5ผ่า4 4ดาวหมด5ดาวหน่อยแล้ว ขอตัวที่ยังไม่มีอ่ะ โอ้โหตัวมันเหมือน5ดาวมาก โอ้ยตัวนี้มันมี5ดาวด้วยนี่ คือทำ monster ออกมาได้โคตรสวยเลยนะนี่พูดจริงๆชมเลย monster สวยมาก ออกแบบดีอะครับ เขาน่าจะออก monster ประเภทแบบ ช้างอย่างเงี้ยมีช้างมีอะไรอย่างเงี้ยน่าจะออกมาเพิ่มเนาะ หลังๆ monster collection ออกมาจะเป็นแบบคนซะส่วนใหญ่เป็นแบบเป็นไดโนเสาร์ไหม ไดโนเสาร์ รอดูนะ ข้างหน้าวันข้างหน้าอาจจะมีก็ได้นะครับ แมงมอส เหยี่ยว พูดถึงคนคิด <laughs> การออก ไอ โมเดล monster นี่ก็เก่งนะครับ มึงไม่ไปออกใน scroll แสงมืดวะเป็นสีม่วงๆ เดี๋ยวผมเก็บไว้นะผมว่าจะทำปีกแสงมืดนะครับ เก็บไว้ก่อน โอเคผ่านไปแล้วนะครับเอานี่ก่อน อ๋อ ตัวไหน มาหนึ่งตัวละ เอาแล้วเว้ยอันนี้เรามีลุ้นแสงมืดแล้วนะครับอ๋ออันนี้ใช้เลทไม่ได้ อันนี้ใช้เลทไม่ได้ อยากมี moment ได้5ดาวแสงมืดจาก scroll 10 ปีบ้างครับคอมทูอัส คุณเลิฟจะมี moment นั้นไหมครับผม โอ้เป็นพาลาดินมาแม่ง2แล้ว ผมจะเอาแฟรี่คิงแสงว่าจะแฟรี่คิงแสงตัวที่2ไปย่อยนะแล้วก็ทำปีกเดี๋ยวคิดดูก่อน อยากมี moment แบบ5ดาวแสงมืดออกใน ID ตัวเองบ้างครับ Come to us please โปรดเถอะโปรดเถอะ อ๋อมาไหม โอ้ย5 ดาวแสงมืด เดี๋ยวฮึบ come on come on อู้อู้ เฮ้ย มาเถอะมาเถอะ โอ้ย มาแล้วอะ ผมลุ้นกับอีสกอร์10 ปีมากเลยนะเวลามันผ่าอันนี้แม่งไม่ผ่าเลยวะ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเราไปข้ามธาตุนะครับ ขอให้ดาวแสงมืดหน่อย Come to us แสงมืด เนี่ยเวลาเปิดไปแม่งลุ้นไปอย่างเงี้ยพอเปิดแล้วอัดคลิปไปด้วยแม่งเขินๆกันไม่รู้ว่า แม็กซิมิเลียน เดี๋ยวเนี่ยธาตุมืดเดินมาใกล้ๆแล้วเอาธาตุมืดธาตุดาวมา มืดมืดแสงมืดแสงมืดแสงอึ๊บ เฮ้ยได้5 ดาว3ตัวแล้ว แสงมืดไม่ได้เหรอเพื่อน โอ้โห ชมโมเดลสวยมึงมา2 รอบเลยนะ พี่ครับ ผมหวังก็ รวมธาตุไปเยอะเลยนะครับ rate up มีจริงไหม โอ้โห โอเคเหลือแสงมืด14 ใบนะครับ ให้ดาวแสงมืดมา มันผ่าก่อนมันผ่าก่อน ใจแป้วแล้วว่ะเพื่อนๆ ใจแป้วแล้วว่าการอัดคลิปเปิดสกอร์ของเรา ไป ผ่านหน่อยหน้าผมดูว่า นี่ไงนี่ไง มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว อย่างน้อยเราก็ได้กด DK มืดนะใน rate up เราก็ยังรู้สึกดีว่าเราเคยได้เลือกมัน คำนวณไม่ให้สักผ่าเลยเหรอ ไหนก่อนน้ำเรียกเพื่อนหน่อยแล้ว ไหนก่อนน้ำเรียกเพื่อนมาให้หน่อย หมดแล้ว5 ใบแล้วอะ ถ้าไม่ผ่าเลยอี3ตัวนั้นผมจะย่อยนะ ไม่แลกแล้วปีกแสงมืด เอามาแลก ใบแสงมืดดีกว่า เรทอัพแม่งไม่มาเลย โอ้14 ใบไม่ผ่าเลยเหรอ เดี๋ยวนะเติมของแป๊บนึง เติมของก่อนไม่ไหววะ อุ่นๆวะ ตอนนี้อุ่นๆมันเริ่มอุ่นนะเพื่อนๆทำไงดีอะ เนี่ยผมมีเนี่ยซ้ำอยู่ สามารถทำปีกได้ อุ่นแล้ววะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมตัวนี้แลกได้ล่ะซ้ำเหรอ ใบเยกธาตุลม อ๋อเพชฌฆาตทะเลทรายมันก็คือใบเยกธาตุลมใช่ป่ะ อ๋อเดี๋ยวผม เอาเวกมันก่อนแล้วกันนะไม่จำไม่ได้ว่าเอาเวกไว้หรือยัง แทบแทบ แทบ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 เติมของหน่อยไม่ไหว อยู่ไหนวะ พี่เก็บไปดูปลุกแม่งเลย เมื่อไหร่จะเก่งจะเก่งวันไหนก่อน เดี๋ยวรีบเก่งแล้วเปิดได้เยอะแล้ว อ้าว ย่อยมึงเนี้ยก่อนเลย โอ้ยจะได้ไหมเนาะ ไปเกิดแล้วมาเป็นสีม่วงนะลูก ไปเกิดแล้วมาเป็นสีม่วงนะ ได้กี่ใบ10 ใบ ไป10 ใบ ต่อดิ ขอซักผ้าคอมดูอัด เปิดเลย เฮ้ย หน่อยนะ นะ ฮึบ โอ้ไม่มาเลยว่ะเศร้าอ่ะเวลามันเปิดไม่ได้แล้วมันแบบ หม่นหมองอ่ะ ผมขอลองไป110หน่อย โอ้เขาได้แสงมืด2ตัวว่ะ เขาได้อะไรอ่ะหู งั้นเราหนีก่อน เขาเปิด5ดาวแสงมืดออกไปแล้ว ทำไมเขาได้ทำไมเราไม่ได้ โอ้โหฟ้าผ่าเลยเพื่อนๆ <coughs> เรียบอาวุธแน่ๆเลยวะ กลับไป88นี่เขาได้5ดาว2ตัวเลยเหรอธาตุมืด ไม่ใช่ ให้แบ่งให้พี่สักตัวหนึ่งอีกน้อง โอ้โหไม่ได้แล้ว เราจะต้องลากันไปแล้วนะเวโรนิก้า โอ้ยเรียบร้อยครับผม มีอะไรให้เราเปิดอีกไหม บอกเลยว่าหวังไว้เยอะแต่ตอนนี้ก็ เรียบร้อยครับหมดแล้วครับผมสร้างไม่ได้แล้วด้วย โอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็สนุกสนุก กับกิจกรรมที่เพิ่งเข้าใหม่แล้วก็ rate up เปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไปเลยเจอกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใน stream นะจ๊ะ สวัสดีครับ